ค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ วันนี้พี่ June จะมากินผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่หมูสับนะคะ นี่ทุกคนใส่หมูสับใส่ไข่แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ ลงไปเยอะๆนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะงั้นนะวุ้นเส้นมันจะอมน้ำมันมันแฉะนะคะ ทีนี้ก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ ทุกคนนี่ราดน้ำพริกกะปิลงไปค่ะ เผ็ดเยอะนะคะ ใส่ลงไปไม่ได้เยอะนะคะไม่งั้นนะหูหลับแน่นอนค่ะนี่นะคะ น้ำพริกกะปินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดมากขนาดนี้นะคะ รับรองเลยนะทุกคนนี่นะคะ มีก็จะมีกระหล่ำปีค่ะ กระหล่ำปีนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ อืม แม่ค้าใส่พริกเยอะมาก ทุกคนดูนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ มันจะพริก เป็นสีแดงเลยค่ะ ทานด้วยกันค่ะ นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยน้ำพริกเลยค่ะ จิ้มเลยนะคะเนี่ย อืม มาค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่หมูสับใส่ต้นหอมเยอะๆนะคะ อร่อย น้ำพริกกะปิ พี่ June ว่า หูหลับแน่นอนเลยน้ำพริกกะปิเผ็ดมากเลย อืม พริกล้วนๆค่ะ เผ็ดมากเลย หูมิ่งๆเลย พริกทุกคนพริก เฮ้ยเขากินพริกกัน เผ็ดเผ็ด เลยทุกคน เผ็ดมากตาลาย แม่ค้าไม่ขี้เหนียวพริกเลยนะคะ ใส่แบบไม่บรรยะบรรยังเลย ค่ะ เผ็ดน้ำตาไหล เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าพี่ June จะเอาอะไรมาให้ทุกคนทานดูนะคะว่าพี่ June จะทานอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนเผ็ดมากหูอื้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ